สวัสดีครับ กลับมาพบกับคนมี
สวัสดีค่ะ
Scent อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะไม่ได้มารีวิวน้ำหอมปกติ แต่จะเป็นน้ำหอมบ้าน
ใช่
น้ำหอมบ้านหรือ diffuser เนี่ยครับ
Diffuser ค่ะ
ซึ่งแบรนด์ที่เราจะมารีวิวนี้ครับก็คือแบรนด์ Moreover นะครับ แต่ก่อนที่ไปดูกันว่า Moreover นี่เป็นใครอะไรยังไง ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าถ้ากดกระดิ่งอ่ะเวลาเราลงคลิปอ่ะเขาจะแจ้งเตือนเลยว่า
ใช่จะเห็น
อีกคนมี Scent อีสาวตัวนี้โผล่หน้ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
จะได้แบบรีบมาดูกันก่อนเขาก่อนใครมาถ้ากดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า Moreover เนี่ยมีกลิ่นน้ำหอมบ้านอะไรยังไงบ้าง ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับ Moreover ก่อนครับ Moreover เนี่ยจริงๆเขาเป็นแบรนด์แบบผลิตพวกแบบเฟอร์นิเจอร์บ้านแนวสไตล์มินิมอล
อื
แล้วเขาก็เหมือนมีไอเดียประมาณว่านอกจากบ้านจะสวยแล้วอะอีกสิ่งหนึ่งที่มันทำให้บ้านสวยก็คือกลิ่น
ม อืม อื
เพราะว่าถ้าบ้านสวยแต่กลิ่นหึงก็ไม่ไหวปะ
ม อืม
เขาก็เลยแบบผลิต diffuser ออกมาทั้ง 5 กลิ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีกลิ่นไหนบ้าง อ่ะกลิ่นแรกก่อน เอากลิ่นไหนดี
หยิบมาเลย
ขอเอากลิ่นนี้ก่อนแล้วกัน
ได้หมด
คิดว่าน่าเป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุด ก็คือกลิ่นนี้ครับ Central Park
อืม อื ม
Central Park เนี่ยเหมือนเขาได้แรงบันดาลใจมาจากสวนสาธารณะในตัวเมือง
Central Park ที่
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก
นิวยอร์กใช่ ไม่ใช่สวนหลวงนะ
ก็อาจจะเป็นสวนลุมแหละคุณรู้เหมือนสวนลุมไหม
ไม่สวนลุมด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่า Central Park หรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยไป
เพราะว่าไม่เคยไป
ไม่เคยไป
อ่ะ
แต่มันจะมี feel เหมือนจินตนาการได้ถึงแบบบรรยากาศของสวนในตัวเมืองได้อยู่นะ
สดชื่นต้นไม้เยอะๆแต่ไม่ได้เป็นต้นไม้ที่ดีบอับจนเหมือนเข้าป่า
ใช่ ใช่
อืมยังมีความเป็นต้นไม้ที่มีความเมืองเข้ามาด้วย
ใช่ อันเนี้ยรู้สึกว่ากลิ่นเบอร์กามอตอะพุ่งขึ้นมาเลย คิดว่าไว้อะแอบคล้ายพวกแบบ Zara White by Leather นิดนึง มันจะ
หรอ
อ๋อ
แต่มันไม่มีหนัง
มีความเบอร์กามอตไม่มีหนังไม่มีหนังแต่มัน
โป่ง
เออ
ไม่มีหนัง
จะมีเบอร์กามอตอะโดดขึ้นมามันเหมือนแบบเป็นโน้ตแรกของไอ้ตัวนั้นอะแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย
อืมอืม
มี amber
cannabis
อื
มี cannabis มี
ม
ใช่
กัญชานะคะทุกคนอาจจะความผ่อนคลาย
ใช่ ใช่ คิดว่าอันเนี้ยวางได้กับทุกห้องนะห้อง
ทุก
ทุก
นอน
ห้อง
ห้องทุกห้อง
ก็ได้ ห้องรับแขกก็ได้
ได้ได้
ห้องน้ำก็ได้ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นมหาชนเหมือนกันอะใช้ได้ง่ายๆเลย
อืม
มา ต่อไปกลิ่นที่ 2 เอากลิ่นนี้แล้วกันครับ Misty Hill
Misty Hill ชื่อพอจัง
ใช่ ตัวนี้นะครับจะมีเจเรเนียมมี English Lavender แล้วก็
อืม
Peppermint
อื
ดูส่วนผสมก็รู้เลยว่าสดชื่น
มสดชื่น โล่งจมูกแน่นอน
สดชื่นมาก Peppermint มาก
เฮ้ยเราชอบอันนี้
อืมกลิ่นเจอเรเนียม
ภูเขาเนาะเย็นเย็น
นี่ รู้สึกว่าเหมือนแบบภูชี้ฟ้าอะไรเงี้ย
บ้านเออบ้านบนภูเขาอ่ะ
ใช่ใช่
มีความเย็นเย็นมีความเออเราว่าอันเนี้ยเราชอบอันนี้
หอมหอมชอบ เย็นนะฉีดแล้วเย็น ทำให้บ้านเย็นลงด้วยอันเนี้ยมีน้ำหอมดิปทีคกลิ่นเจอเรเนียมเหมือนเลย
อืม
เหมือนเลยปะ
เหมือน
อ้าวเจอเนียมออดิดาตาอะไรออดิออดาต้าเหมือนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ของดิปที ใช่เพราะมันเป็นแบบมีโน้ตเจอเรเนียมอ่ะแต่เหมือน
ไม่เคยลอง อืม
เหมือนเลยใช่ไหม
อืมอันนี้จะฉีดตอนพวกแบบหน้าร้อนหรือว่าอะไรเงี้ยร้อนๆอ่ะ
อืมอืม อืม
ถ้าเปิดในห้องแอร์
อ่ำอ่ะ
ก็ฉ่ำเลยนะ
ก็ได้ก็ได้ก็ฉ่ำก็เย็นนะคะยิ่งเย็นขึ้นไปอีกอืม
ใช่ยิ่งเย็นก็ไปใหญ่อันนี้ก็คิดว่าก็ได้กับทุกห้องนะ
ใช่
ห้องนอนก็ได้ ห้องรับแขกก็ได้
หุยห้องนอนเราสบายเลยอะหลับสบายเหมือนแบบดมวิกอะวิกวาโปลับดม
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ผ่อนคลายผ่อนคลาย
แบบอะไรอย่างเงี้ย อืม
ต่อไปกลิ่นที่ 3 เอาเป็นตัวนี้กันครับ ตัว Sunkissed Pear
Sunkissed Pear
ก็แพรแพรฉ่ำๆเลย
อืมแพรมาแบบแพรสุกมาเลยอ่ะ
แพร
ผมว่าหลายคนน่าจะแบบตั้งคำถามว่ามันจะเหมือน English Pear at Freesia ของโจมาโลน
อืม
หรือเปล่านี่ว่าคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน
อืม แต่ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่
ไม่เหมือน
คล้ายๆเฉยๆค่ะคล้ายๆ
เหมือนนะฮะไม่เหมือน
คล้ายๆเฉย
แค่มีกลิ่นแพรมีแพร
ใช่ มันเหมือนตรงแพรแค่นั้นแหละอืม
มี citrus มีชามีไม้แล้วก็มี
อืม
white musk
อืม
ก็จะมีความอันเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบห้องอาหารก็ได้ห้องครัว
อืม
ห้องอาหารห้องกินข้าว
อืมอืมเหมือนได้กลิ่นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เจริญอาหาร
อืม เจริญอาหาร
เออใช่ใช่
ใช่ใช่
เออ
ถ้าคิดแบบเป็นแบบสภาพบรรยากาศห้องก็แบบอยากจะเอาไว้ในห้องนอนก็ได้ แต่แบบไม่เหมาะกับห้องเป็นโซ
อืม
modern เท่าไหร่
ไม่เหมาะเหมาะห้องผู้
อืม
อืม
หญิง homey homey cozy
ใช่ homey หน่อย ถ้าแบบเป็น modern ผมว่าอีกสองตัวแรกได้มากกว่า
สองตัวแรกเหมาะกว่า
ต่อไปกลิ่นที่ 4 ครับ ตัวนี้ครับ Little Glasshouse นี่
อืมอันนี้ดูสวย
ตัวนี้ครับ จะมีส่วนผสมก็คือ Lemon Grass Sandal Musk แล้วก็เลมอนกลิ่นดูก็รู้เลยว่าชอบใช่ไหม
อืม เราชอบเพราะว่าเราชอบตะไคร้
ชอบใช่ไหม
ชื่อนะ
สดชื่น fresh เลย
อืม
ชอบมากกว่าเราชอบมากกว่า Central Park
เนี่ยส่วนตัวมองว่ากลิ่นเหมือนลูกอมฮอตน้ำผึ้งมะนาวสักอย่างหนึ่งอะ
อ๋ออ๋ออีเม็ดสีเหลืองป่ะ
อืม
ใช่นี่ว่าเหมือน เออมันหอ
เออเหมือน
เออเออเออ
มดีนะ
เหมือนเหมือนแต่
เออ
เออ
ว่าความตะไคร้มันทำให้แบบว่าเราสบายโล่งจมูก
ใช่
อันเนี้ยน่าเหมาะกับแบบไปห้องทำงานมากเลยอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกแบบสด
มี energy
เออ
มี
เนาะเออ
energy อ่ะ
energy มี
ใช่
ใช่ห้อง
สมาธิ
อืม
ทำงานอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหมาะห้องน้ำเหมาะ
เออห้องน้ำ
มากลิ่นสุดท้ายครับกลิ่นสุดท้ายก็คือกลิ่นนี้ครับLong time no see Long time no see มาประมาณว่าแบบไม่ได้เจอทะเลนานแล้วก็เลยเหมือนแบบ
ไม่ เออเออเออไม่ได้เจอทะเลนานแล้ว
พูดได้ว่าเป็นกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมชอบที่สุดบ้านนี้เลย เข้าถึงง่ายใช้ง่ายสบายสะอาด
อื ม ให้นึกถึง mood แบบ Wood Sage and Sea Salt ที่แบบจะมีความสบายสะอาดแบบที่
อ๋อ
PYSHIE บอกจริงๆ แล้วก็คือจะดมง่ายๆ
อืม
มีความสงบไม่แหลมไปทาง citrus ไม่แหลมไม่หวาน
อืม
อู้หอม
หอมนะ
หอม
มันทำให้บ้านเหมือนดูรวยเลยอะ
ใช่ไหมใช่อยู่
ใช่เนี่ยดูแพงเป็น
จริงอันนี้
แพงกลิ่น
กลิ่นที่ดู
แพงนะ
เนี้ยแพงมาก
แพง
แต่ไม่รู้ว่ากลิ่นจะกระจายตัวดีหรือเปล่าแต่คิดว่า
อืม
อืม
ถ้าเกิดเปิดแอร์ฉ่ำๆแล้วอยู่ในห้องที่มันหมายถึงว่าไซส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันแบบถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมห้องนอนห้องนอนโอเค
ห้องนอน นี่ว่าห้องนอน
ห้องอะไรก็ได้จริงๆห้องอะไรก็ได้
มันดูแพงนะ
ใช่ นี่ชอบกลิ่นส้มแมนดาริน รู้สึกว่าส้มอ่ะ เด่นมาก
ฉันได้กลิ่น Lily of the Valley เออเออมันเป็นกลิ่นดอกไม้เล็กๆอ่ะดอกไม้ตอแหลตอแหลจุ๋มจิ๋มอ่ะที่แพงๆอ่ะ
อืม
มันไม่น่าเหมาะกับมึงนะ
กูเหมาะกับดอกโบตัน
<laughs>
อืม ถ้าให้เลือกชอบกลิ่นไหนสุดฉันคนแรก อย่างที่บอกก็คือ Long Time No See
อืม
มันใช้ง่ายกลิ่นแพงแบบที่แม็กบอก แล้วก็เป็นคนที่วันๆเนี่ยคลุกตัวอยู่ในห้องนอน แล้วรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันอยู่ในระดับกลางๆที่แบบไม่ปลุก energy มากไป แล้วก็แบบไม่ได้สบายมากไป
กูชอบ Misty Hill
อืม
เพราะว่าชอบเราชอบไปภูเขา
อืม
แล้วแบบเขามีความเย็นๆความยูคาลิปตัสมิ้นท์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบถ้าได้ดมก่อนนอนอ่ะคงสบายจมูกมากๆนอนหลับสบายเลย
แม็กชอบอะไร
กูเลยชอบอันนี้เลย Little Glass House ครับ
อืม
ใช่เพราะว่าคืออยากให้มันตื่นไงคือเป็นคนง่วงคือคนรู้ว่านี่จะง่วงชอบง่วงมันแบบ
อืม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 
ทำงานเนี่ยเหมาะกับการนั่งทำงานอะในห้องทำงานหรือว่าเล่นเกมเล่นเกมได้ทั้งคืนอะถึงไหม
อืม
<laughs> นี่ติดเกมฮะ
ติดเกมเล่นเกมถึงตีสี่
จริง จริงเนี่ยชอบแบบเอาไว้ในห้องทำงานอ่ะดีมากเลยแนะนำเลยฮะ
อืม
Little Glasshouse
ช่องทางยังไงดี
ช่องทางแบรนด์ Moreover นะครับเขาก็จะมีขายอยู่ทาง Facebook พวก Shopee Lazada เขาก็มีขายก็สามารถ
อืม
search ชื่อคำว่า Moreover แล้วก็เลือกซื้อมาดูได้ครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของแบรนด์ Moreover ที่เรานำมาให้ดูกันในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้